สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกันกับช่องอีน้ำ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้กะสิพามากินส้ม แต่ว่ากะเอามาให้เบิ่งหลายอย่างอยู่ บักหุ่งแต่ต่างประเทศ ย่าฝากมาให้ จั่งซี้ล่ะ บักขามหน่วยใหญ่ๆ เด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ จะเอาให้เบิ่ง พุ้น ใหญ่อีหลีเด้ ใหญ่แฮง ย่าฝากมาให้แต่อเมริกา มามา บ่กินอ่างเด้ กับแจ่วบอง แจ่วบองเพิ่นก็ฝากมาให้คือกัน ขอบคุณคุณแม่นะคะ โอ้ หล่นหมดเลย แต่ก็แซ่บ คุย คุยเอาเลย ตาส้มตาหวาน ส้มคัก นี่เอามาแต่อเมริกาละสินมานี่ แจ่วปลาแดกแหม ของมักเลยนี่ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ เห็นชัดๆ เอ้ย ส่วง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ใส่แนวนี้ มึง บักหุ่งหน่วยใหญ่ๆ เพิ่นก็ฝากมาให้ บ่แม่นหน่วยละ 5 โลอะ ไว้กินสุก โอ้ย เข็ดแข้ว ชื่นใจ เคยเป็นบ่ มื้อหนึ่งเฮาต้องกินปลาแดก กินปลาร้า ถ้าบ่กินบ่มีแฮงเด้ เฮ็ดงานกลับมานี่บ่มีแฮงเลย ใหญ่ หน่วย แต่ละหน่วยแหม พู้น หน่วยบักใหญ่หนึ่ง แบบใหญ่ ป๊าด บักพริกแหม ตอนปลาแดก สวรรค์ของอีน้ำ แซ่บ บ่ได้อ้างเด้ เอาให้เบิ่ง อันเนี้ยสิบ่กินหลาย เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวท้องบ่ดี ถ้าสิกินแบบ กินยามกลางเว็นจั่งซี้ แต่ว่าถ้าแจ่วปลาแดก ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง อันนี้แซ่บ โอ้ย ถูกใจ สุดยอด เอา แค่นี้ล่ะ คิดฮอด เลยมาทักทาย มาเด้อ ไผอยากก็มาเอา เดี๋ยวไปนั่งน้ำลายแตกอยู่ ไปละ บ๊ายบาย